สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำแกงส้มชะอมกุ้งวิธีทำนั้นง่ายมากๆทำออกมาแล้วรสชาติอร่อยพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกแจ็คจะทอดไข่ชะอมก่อนให้เราเตรียมภาชนะมา ตอกไข่ไก่เบอร์สองลงไปห้าฟอง แล้วให้เราปรุงรสด้วยน้ำปลาแท้ครึ่งช้อนโต๊ะ ตีให้เข้ากันได้เลยครับ แล้วให้เราใส่ยอดชะอมลงไปหนึ่งกำมือ คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วนำไปทอดได้เลยครับ ก็ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะ จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟอ่อน พอน้ำมันร้อนแล้วใส่ไข่ลงไปได้เลยครับ ย้ำนะครับขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟอ่อน พอใส่ไข่ลงไปแล้วก็จัดระเบียบครับ ทอดในไฟอ่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าไข่ด้านล่างจะเซ็ตตัว พอไข่ด้านล่างเซ็ตตัวก็ให้เราพลิกกลับด้านได้เลยครับ ขั้นตอนการพลิกก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ ความกรอบเกรียมของไข่ก็ตามใจชอบได้เลย สวยงามมากๆเลยครับ สามารถพลิกกลับไปกลับมาเอาให้เหลืองกรอบเป็นที่พอใจได้เลยนะครับ พอไข่สุกเหลืองกรอบเป็นที่พอใจแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ นำไปวางพักให้เย็นตัว พอไข่เย็นตัวลงแล้วก็ให้เราหั่นเป็นชิ้นๆได้เลยครับ นี่นะครับหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ พอทำไข่ชะอมเสร็จแล้วให้เราตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งลิตร จุดไฟใช้ไฟกลาง ไม่ต้องรอให้น้ำร้อนนะครับใส่พริกแกงส้มลงไปสี่ช้อนโต๊ะ ตามด้วยกะปิครึ่งช้อนโต๊ะ คนให้ละลายครับ น้ำตาลปี๊บสี่ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา น้ำปลาแท้สามช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกเจ็ดช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันครับ สำหรับน้ำมะขามเปียกบางบ้านจะเปรี้ยวไม่เท่ากันให้ค่อยๆเติมค่อยๆชิมไปครับ พอเครื่องปรุงละลายดีแล้วก็ให้เราชิมรสดูครับ อืม ปรุงให้รสเข้มข้นไว้นะครับแบบนี้ใช้ได้เลย อร่อยแล้วครับ พอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วให้เราใส่กุ้งขาวลงไปสิบตัว กุ้งขาวนี่ก็แกะเปลือกผ่าหลังดึงเส้นดำล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็รอให้กุ้งสุก พอกุ้งสุกดีแล้วก็ปิดแก๊สได้เลย จะก็ได้จัดไข่ชะอมลงถ้วยแล้วนะครับทีนี้ก็ตักน้ำแกงมาราดได้เลยหรือใครจะชอบแบบเอาไข่ชะอมใส่ในหม้อก็ได้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แกงส้มชะอมกุ้งโห วิธีทำง่ายๆกลิ่นหอมนะครับตอนนี้สีสันหน้าตาน่าทานมากๆมาชิมกันได้เลยครับ อืม ชะอม ชิ้นใหญ่ๆนี่ครับ หนาๆใหญ่ๆอย่างนี้ถูกใจใครบ้าง อ่ะตักน้ำใส่ไปด้วย ไป อืม อืม อร่อย หนานุ่ม กุ้งครับ ตัวโตๆใหญ่ๆแบบนี้ อืม ดี ดีมาก ดีเลย อืม อร่อยมาก อืม อืม ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้ทำง่ายอร่อยมาก วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ อืม